นะคะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการบรรยายนะคะในหัวข้อเรื่องเรียนอย่างไรให้ประสบผลสำเร็จนะคะโดยดร.ธันวดีสุขสาโรจน์ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ ยินดีต้อนรับเหมือนกันนะคะ ทุกท่าน Welcome to our faculty นะคะ หัวข้อก็บอกว่าจริงๆหัวข้อบอกว่า จะให้มาพูดด้วยเรียนอย่างไรให้สำเร็จนะคะแต่จริงๆก็คือว่า เรามีเวลาไม่มากก็จะเป็นเรื่องของการตัวเองรับผิดชอบนะคะก็คือมาแนะนำเกี่ยวกับหลักสูตรของปริญญาโทซึ่งตอนนี้เรามี3ตอนแต่ว่าที่หาดใหญ่ก็จะมี2ตอนนะคะก็คือ ตอน1กับตอน3ไม่ทราบว่านักศึกษาตอน3มีอยู่ในห้องนี้บ้างไหมคะ มีไหมคะ กินข้าวตอนนี้ อ๋อมาเกือบครบนะคะเพราะมี9คนก็คือเราอยู่หลักสูตรเดียวกันนะคะแต่ว่าตอน3ก็คือเขาจะเรียนเสาร์อาทิตย์ทีนี้จะเรียนยังไงให้สำเร็จเนี่ยจริงๆก็คือเราก็ต้องรู้จักก่อนว่าเราเข้ามาอยู่ในบ้านหลังไหนนะคะแล้วก็ ในบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วก็โล่งๆจริงๆเรามีแนวทางคร่าวๆมีเส้นทางมีกรอบที่ให้พวกเราเนี่ย ศึกษานะคะแล้วก็เรียนรู้แล้วเอาไปพัฒนาเพื่อที่จะปูทางถนนของตัวเองเนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายก็คือการสำเร็จการศึกษาปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะคะ หลักสูตรของ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยใครยังไม่ทราบบ้างว่าปริญญาที่ตัวเองจะมาเรียนจะมาเอานี่ชื่อปริญญาอะไร นะคะก็คือ หลักสูตรนี้นะคะ ก็จะจัดการเรียนการสอนนะคะแล้วผู้ที่สำเร็จการศึกษาก็จะได้รับวุฒิวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะการจัดการสิ่งแวดล้อม Master of Science Environmental Management นะคะ หลักสูตรนี้อยู่ที่คณะการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะที่อยู่ ก็เป็นตามที่โชว์แล้วก็สามารถ คณะมีเว็บไซต์นะคะซึ่งคุณพงษ์บวรรับผิดชอบก็คือ ny.psu.ac.th แล้วก็ส่วนที่สำคัญเลยที่นักศึกษาทุกคนจะต้อง ยึดติดไว้ให้มั่นก็คืองานบริการการศึกษานะคะมี2 channel channel หนึ่งก็คือเรามีลิงก์อยู่ในคณะนะคะก็คือคุณลิงก์เข้าไปมีแบบฟอร์มมีแนวทางมีทุกอย่างที่คณะวาง guideline ไว้ให้ว่าคุณต้องปฏิบัติตัวอย่างไรทำอย่างไรระหว่างที่เรียนปริญญาโทนะคะหรือปริญญาเอกอีก channel หนึ่งขึ้นไปที่ชั้น3นะหาคนที่สวยที่สุดในห้องที่ชั้น3นะคือคุณจิริรัตน์นะคะที่แนะนำเมื่อกี้เป็นคัมภีร์เล่มใหญ่แต่ว่านะคะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยวิ่งไปหาคุณป้าจิ๋มหมดเลยนะคะทีนี้คุณป้าจิ๋มจะเอาเวลาที่ไหนมา support พวกเราถูกไหมคะนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาต้องดูแลตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ อยู่ตลอดเวลาทีนี้ อันนี้นะคะคณบดีพูดไปแล้วอาจารย์ไม่พูดนะคะ งานหลักๆของคณะเราเนี่ยนะคะก็คือเราผลิตบุคลากร ของหลักสูตรเนี่ยก็คือผลิตบุคลากรในระดับปริญญาโทนะคะเรามุ่งศึกษาวิจัยพัฒนาองค์ความรู้ที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมในภาคใต้หรือประยุกต์ใช้ไปจนถึงระดับประเทศระดับภูมิภาคและระดับโลกนะคะแล้วก็สนับสนุนการบริการวิชาการในทุกรูปแบบนะคะเพื่อช่วยเหลือแก้ปัญหาสังคมที่ด้อยโอกาสหรือปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม โครงสร้างของหลักสูตรนะคะก็อย่างที่บอกเรามีหลักสูตรปริญญาโทเนี่ยมีหลักสูตรเดียวก็คือการจัดการสิ่งแวดล้อมแต่ว่าเราแบ่งเป็น6กลุ่มวิชานะคะ6กลุ่มวิชาหมายถึงว่า คุณมาเรียนการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆมันเป็นศาสตร์ที่กว้างนะเป็นศาสตร์เชิงบูรณาการแต่คุณอยากจะมีความลุ่มลึกมีความ expert ทางด้านไหนนะคะคุณต้องวางแผนตัวเองตั้งแต่บัดนี้ เพราะว่ากลุ่มวิชาเหล่านี้จะเป็น guideline ที่นำไปสู่ว่าคุณจะต้องเลือกเรียนวิชาเลือกในกลุ่มใด นะคะไม่ใช่เทอมหนึ่งเลือกกลุ่มนี้ดีกว่าเทอมสองเลือกกลุ่มนั้นเทอมสามเลือกกลุ่มนี้เทอมสี่ออกไปเลยเรียนไม่เสร็จแน่นอนนะคะหรืออย่างบางคนที่ประเภทลาเรียนเป็นข้าราชการลาเรียนอย่างเงี้ยนะคะ วุฒิที่เราจะเอาไปปรับเมื่อหลังจากที่เราสำเร็จการศึกษานะ อย่างบางคนนะคะอาจารย์มีลูกศิษย์มาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยนะคุณจะต้องเรียน วิชาในกลุ่มวิชาใดไม่น้อยกว่ากี่หน่วยกิต คุณต้องวางแผนตัวเองไม่ใช่เลือกตามเพื่อนหรือดูเพื่อนข้างๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนแต่ตอนนี้เราจะอยู่ในกลุ่มวิชาใดนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่กลุ่มวิชานั้น expert ด้านนั้นแล้วไม่รู้ด้านใดเลยก็ไม่ใช่นะคะความเป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมคือคุณต้องเป็น manager นะคะเป็น knowledge manager แต่ว่ามีความ expert ในด้านที่คุณ ตัดสินใจเลือกนะคะ ระยะเวลา เราคาดหวังว่า น่าจะเรียนแค่2ปีนะ แต่ไม่เกิน5ปี ก็ขอแนะนำว่าไม่ต้องใช้สิทธิ์ให้เต็มนะคะ แนะนำว่าตามปกติคือ2ปีนะคะตั้งเป้าตัวเอง2ปีจริงๆแล้วเนี่ย5ปีเนี่ยเป็นเกณฑ์ของบัณฑิตวิทยาลัยนะคะแต่ว่าหลักสูตรเองเนี่ยการประกันคุณภาพหลักสูตรเนี่ยเรากำหนดไว้ที่4ปีนะคะแล้วก็ในรุ่นของคุณเนี่ยซึ่งใช้กฎระเบียบของบัณฑิตวิทยาลัย49นะคะสมมติว่าคุณเรียนปริญญาโทหรือเอกก็ตามนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก่อนปี49เนี่ย บางคนเรียน5ปีแล้วก็ไม่จบนะคะก็ทำเรื่องขอผ่อนผันยืดระยะเวลาเป็นเคสไปนะ ทีนี้ ในรุ่นพวกคุณนี้เข้ามาด้วยหลักเกณฑ์49หมายความว่า5ปี ไม่จบก็คือไปเลย นะคะไม่มีการอุทธรณ์ร้องขออะไรใดๆได้ทั้งสิ้นนะคะ มีคนเรียนถึง5ปีมีไหมมีคนที่เคยจบ2ปีมีไหมมี เราก็แล้วแต่ว่าเราเลือกว่าจะอยู่แบบไหนนะคะยังเข้าไปในคณะเนี่ยคุยกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะส่วนรุ่นพี่5ปีนี้เลือกคุยเรื่องอื่นอย่าไปเลือกคุยเรื่องเรียนนะเราไม่ต้องเรียนแบบนะคะ หน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตรคุณต้องเรียนไม่น้อยกว่า36หน่วยกิตนะคะแบ่งเป็นอะไรถ้าเป็นยาสำหรับปริญญาโทนะคะถ้าเป็นแผนก1มีใครอยู่แผนก1บ้างคะ ใครไม่ทราบบ้างว่าอยู่กไหน ทราบไหมก1ก2คืออะไร มีคนเดียวนะคะก็คือพระ ค่ะ แผนก1ก็คือแผนที่ทำวิจัยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเข้ามาถึงปั๊บคุณลงวิทยานิพนธ์เลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมี commitment ต่างกับแผนก2ซึ่งต้องเรียน coursework ด้วยเรียนวิชาบังคับ15หน่วยวิชาเลือก9หน่วยวิทยานิพนธ์12หน่วยรวมแล้วไม่น้อยกว่า36นะคะจะลงมากกว่านี้ก็ได้แต่กรุณาดูศักยภาพตัวเอง นะคะ หมวดวิชาบังคับนะคะในเทอมแรกซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ที่ปรึกษาทั่วไปจะแนะนำคุณอีกทีแต่หมวดวิชาบังคับสำหรับปริญญาโทนะคะก็จะมีอยู่6วิชานะคะก็แบ่งเป็นภาคการศึกษาแรกนะ3วิชาด้านบนแล้วก็3วิชาล่างจะเป็นภาคการศึกษาที่2นะคะเดี๋ยวอาจารย์ที่ปรึกษาทั่วไปจะแนะนำคุณอีกที นะคะ ส่วนวิชาเลือกก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่ามันอยู่ในกลุ่มวิชาต่างๆมีหลากหลายก็เลือกดูเอานะคะตัวเองจะอยู่กลุ่มวิชาไหนก็เลือกในรายวิชานั้นนะคะ แล้วก็ทักษะพื้นฐานอื่นๆที่คณะมีให้พวกเราก็คือเนื่องจากคณะเรามีสถานวิจัยด้านภูมิศาสตร์สารสนเทศนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีทักษะ GIS ถ้าเป็นคนที่ทำวิทยานิพนธ์นะคะที่จะสืบเนื่องเกี่ยวยอดต่อเนื่องทางด้าน GIS เนี่ยคุณต้องไปลงเรียนวิชาเรียนเลยคือวิชาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อการจัดการสิ่งแวดล้อม แต่ถ้านอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะเมื่อสิ้นปีการศึกษาที่1นะคะก่อนเปิดปีการศึกษาที่2เนี่ยคณะจะจัดอบรม GIS ให้กับทุกคนนะคะเพราะเรามองว่าก็เป็นศาสตร์ที่นักการจัดการสิ่งแวดล้อมน่าจะ รู้จักนะคะแล้วก็จะเป็นประโยชน์นะคะ หรือคุณไม่ได้ใช้ประโยชน์โดยตรงอย่างน้อยก็จะได้พูดคุยกับนะคะ กับคนที่เรียนด้านนี้หรือ เป็นนักเชี่ยวชาญด้านนี้รู้เรื่องนะคะคณะเปิดอบรมให้ แล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งที่คุณต้องผ่านแน่ๆคือสำหรับคนที่จะทำวิทยานิพนธ์นะคะทางด้านวิทย์เทคโนซึ่งคุณต้องใช้ ห้องปฏิบัติการคุณจะต้องผ่านการอบรมห้องปฏิบัติการและความปลอดภัยถ้าไม่ผ่านก็ไม่มีสิทธิ์ใช้ นะคะที่ผ่านมาก็ซ่อมกันทุกปี นะคะก็ซ่อมจนกว่าจะผ่านนะคะไม่ผ่านก็หมดสิทธิ์เข้าไปใช้ห้องแลบนะคะค่าธรรมเนียมการศึกษาทุกท่านทราบอยู่แล้วนะคะทีนี้กรณีวิชาเลือกอยู่นอกหลักสูตรเลือกได้ไหมได้นะคะสมมติว่าเราไปทำวิจัยบางเรื่องวิจัยพลบางเรื่องแล้วจำเป็นจะต้องลงเรียนรายวิชาที่ เพื่อจะเพิ่มเสริมความรู้เราอะนะคะ เราสามารถยื่นคำร้องนะคะเพื่อไปลงทะเบียนนอกคณะได้นะคะแล้วก็คณะกรรมการบัณฑิตประจำคณะก็จะพิจารณาเป็นกรณีไปนะคะ งานวิจัยประเด็นที่คณะให้ความสำคัญนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะนอกจากนี้ได้ไม่ได้นะคะแต่ว่าเราก็มุ่งเน้นเรื่องของการจัดการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะคะก็คือเพราะมันเป็น area base อ่ะเราเป็นเจ้าของพื้นที่นะคะเราก็น่าจะเป็นเจ้าของ knowledge อันนี้